สวัสดีครับ วันนี้จะเสนอ Imperial Salad นะครับ
Imperial Salad นะครับ
ใช่ครับ เป็นสลัดผลไม้นานาชนิดนะครับ ทานกับ กุ้ง ชุบเกล็ดขนมปังทอดกรอบ กรอบนอกนุ่มใน ครับ แล้วก็ส่วนซอสที่ราดนี่ก็จะเป็นเป็น orange sauce นะครับ เป็นซอสส้ม ตัว base ผสมก็จะเป็นมายองเนส ใช่ครับ
กุ้งโอเคคือ
รสชาติออกเปรี้ยวหวาน แล้วก็ มารวมกับความกรอบและก็ความหอมของตัวเนื้อกุ้งที่เราปรุงรสก่อนที่จะนำไปคลุกเกล็ดขนมปังทอดเนี่ยเข้ากันมากๆ แวะมานะครับ ห้าศูนย์ห้า ครับ สาขาที่สองนะครับ สาขาแรกเราจะอยู่ที่กุดคล้านะครับ แยกกุดคล้านะครับ ทางขึ้นไปเขาใหญ่นะครับ แต่ส่วน ของเราสาขาสองเนี่ยเพิ่งเปิดใหม่นะครับ เป็นสาขาที่จะรวมอาหารทางด้านยุโรปเข้ามาด้วยกับอาหารไทยพื้นบ้านนะครับ ซึ่งจะให้ความหลากหลายมากกว่าสาขาหนึ่ง แต่จริงๆทั้งสองสาขานี้ก็จะเชฟคนเดียวกันครับ
ครับ
เราจะไปทั้งสองสาขานะครับ แล้วก็
โอ้
สาขาสองอยู่ตรงแยกบ้านไร่นะครับ
ไม่แต่ในห้องแอร์เหรอ
มาจากทางกรุงเทพ
ไม่มี เราเอา
นะครับ ตรงขึ้นมาจากปากช่องแล้วเนี่ยก่อนที่จะขึ้นเขาใหญ่เนี่ย
อากาศธรรมชาติ ที่นี่เขาใหญ่นี่เย็นอยู่
เราจะถึงแยก บ้านไร่ก่อนนะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยเมตรซ้ายมือนะครับ จอดที่จอดรถสบายกว้างขวางครับ ยินดีต้อนรับครับ